นี่คือไก่หนุ่มนะครับ ดูผิวพรรณนะครับ เหมือนไก่สองปีนะครับ นี่คือไก่ติดง่อนนะครับ ก๋อยง่อนครับ เป็นไก่หนุ่มนะครับ ดูต่อนะครับ ไก่หนุ่มนะครับ ขนคอก็เพิ่งจะเต็มนะครับ ก็กำลังจะเต็ม ก็อีกประมาณ สองเดือนเต็มนะครับ อันนี้เป็นไก่ปล่อยฝูงนะครับ สภาพสมบูรณ์แข็งแรงดูแข็ง แข็งก็เหมือนไก่สองปีครับ แต่ความจริงเขาคือไก่ประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนครับ หุ่นสวยร้อยดีครับ คือไก่ปล่อยฝูงนะครับ ดูฝูงนะครับ ดูในฝูงนะครับ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ ตอนนี้น้ำหนักก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองห้าสองหกครับ สองหกเต็มหนุ่มก็ประมาณสองหกสองเจ็ดครับ สวยร้อยดีครับ ร้อยดีมาก ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามไก่ง่อนศิลาลาดครับผม